สวัสดีครับนิคม ออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนบ้านน้องงอก ตำบลโดดอำเภอโพธิสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่มาเบิ่งเฮือนเพิ่นว่าเถียงนาเนาะให้พามาเบิ่งเถียงนานะครับสืบเนื่องจากผมทำคลิปเนาะเพลงหมอลำสัมภาษณ์กันมาแล้วเพิ่นก็เลยมาให้มาเบิ่งสวนเพิ่นมีพอร์ตฟาร์มงัวตัวนี้หลังนี้ลูกเพิ่นอยู่ครับ อาณาจักรของเพิ่นนะครับ นี่คือทักทายกันไปแล้วเนาะในคลิปหมอลำวันนี้ก็มาสวนเพิ่นนะครับแต่มาเบิ่งเพิ่นที่บ้านป้าให้เบิ่งนี่ เพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะส่วนหลายเพิ่นสิเลี้ยงงัวเนาะ เลี้ยงงัวเป็นหลักเนาะอ้ายเนาะ
เลี้ยงงัวเลี้ยง ปลูกหญ้าเลี้ยงงัว
แต่บ่เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังเนาะ
โอ้ไก่เบิด
บ่ไก่บ้านเฮานี่บ่
ครับไก่พื้นบ้านนี่
โอ้นี่โอ้น้องนี่ เลี้ยงบ้านหยัง
นี่หมดทุกป่าเลยครับ
โอ้ป้าร่วมบ่
ครับบ่เคยขายจักเทื่อมีแต่ให้พี่น้องกิน
มื้อใจพี่น้องกินเพิ่นน่ะโอ้นะครับ วุ้ย นี่ครับปลานิ่นตัวนี้ ปลาทับทิม
ป้าทับทิมป้า บึกป้าหยังนี่หมด
โอ้ครับ ปลานิลปลาทับทิมปลาเบิกครบเลยครับนี่ น้องนี่เพิ่นประมาณไร่กว่าเพิ่นเด้อนี่ เกือบเนาะทางฝั่งมันนะ
ครับนี่หมดทุกน้องหุ่นน้องหุ่น
โอ้จังน้องนี่
สามหนองครับ
สามหนอง เพิ่นมีเป็นทีเนาะเป็นทีของเพิ่นเองแล้วก็มาเฮ็ดไปพักผ่อนนะ ครับก็คือว่าบ่แม่นเถียงนาดอกครับเป็นฟาร์มงัว <laughs> ฟาร์มงัวแล้วก็ฟาร์ม
ได้
บ่อปลา
หมู่ พี่น้องได้ทำบุญสังฆทานนี่ยังอยู่
เอาขึ้นไปบ่
ครับ
โอ้ครับ
ขายไปยังไงให้ทำบุญ
ให้ทำบุญโอ้เลี้ยงไปแบ่งไปตัวนี้
แบ่งบ่เคยขาย
โอ้ครับครับโอ้เป็นคน มีหลายโมเมนต์เนาะมีหลายลุคเพราะว่าเพิ่นเป็นฮอตอิหยังก็ผู้อิหยังก็เพิ่นสทเนาะแล้วก็ เป็นหมอลำนำนะครับ โอ้หลายอาชีพเป็นเกษตรกรเป็นเฒ่าแก่นำเฒ่าแก่หมายความว่าเพิ่นบริหารเรื่องรถเกษตรเนาะ <laughs> หลายหลายอาชีพนะครับคือเพิ่นมีความสามารถหลายด้านเนาะนี่เพิ่นเอาอีกบ่อหนึ่งครับ ปุ่นทั้งนี้หน้าเพิ่นจะรถทาง2076นะครับนี่44ไร่เพิ่นว่า นี่เส้นตรง
กับน้องกับหน้า
เออแบ่งกัน แต่ว่าก็ชนทางดำ
ครับ
ครับโอ้ คือมีเวลามาเฮ็ดคือจังเฮ็ดงานหลายอยู่ บ่
ครับ
ตัวนี้หลายปีเลยแม่นบ่เฮ็ดนี่
โอ้เฮ็ดหลายปีเลย
บ่10กว่า
10กว่าปี
โอ้เพิ่นวางระบบไปด้นแล้วครับเพื่อสิได้มาถึงจุดนี้ได้
กล้วยบางอย่างที่ว่ามันเหนียวไปให้กินได้กันกล้วย
สวนเพิ่นสะอาดแฮงครับเบิ่งเพิ่นตัดหญ้าเกลี้ยนเลยแล้วก็สะอาดนี่ไต่โคนบางม่วงบางอย่างเพิ่นสะอาดเด้อครับนี่โอ้เป็นคนมันแฮงเฮ็ดเองบ่หรือว่าลูกเฮ็ดนี่
ครับเฮ็ดเอง
โอ้ยคือจังมีเวลามาเฮ็ดดี
โอ้เฮ็ดแต่เช้าแต่ตี 4 ตี 5
ๆคุณดีคนขยันดีๆเพิ่นสิมาเก็บฝรั่งให้เด้อครับนี่กิมจูบ่ครับนี่
ครับกิมจู
กิมจูนะครับนี่โอ้
เก็บไปฝากซุมื้อซุมื้อมื้อละ10โลพุ่นติ
โอ้ บ่ได้ขายได้หยังเลยบ่
บ่ได้ขาย
โอ้คนเพิ่นพออยู่พอกินเพิ่น
หน่วยอันนี้ เอาโลด
เอาเปลือกเอาเออให้
เอาโลดเอาหน่วยที่เหลือมมันเด้อ หน่วยใหญ่
ปลูกแบบว่าปลูกแบบแต่สิได้กินเลยตัวนี้
ครับ
นี่ครับ
พี่น้องผู้บริสายนี่
ครับ เพิ่นแบ่งปันให้เนาะครับเนาะมื้อนี้มาเล่นเฮือนเพิ่นเพิ่นก็พามาชม
ดกแต่เพิ่นได้ผู้ใหญ่
ดกดกแห้ง
โอ้ยผมเก็บมือไปเอาไปเทศบาลเขาไปเทศบาลนี่เอาไปเท่าละ10 20โล
โอ้พนักงานมวนแล้วแบบนี้
โอ้ยมวนแน่
<laughs>
เป็นกินจะดาเบิดไม่อยาก้
โอ ครับ ได้มาแบ่งอู้แต่ดกอีดีแห้งไห้แห้งใดแห้งไห้แห้งดกตัวนี้ต้นนี้โอ้
อีหลีเด้อตัวนี้เนี่ย
ว้า
แห้งไห้แห้งได้คือว่า
โอ้เพิ่นมีเวลาหน่อยแต่กล้วยเพิ่นก็งามงาม เบิ่งหน่อยนาเพิ่นครับนี่หน่อยนาเพิ่นก็สวย เพิ่นตัดหญ้าเกลี้ยนเลย ปุ่น เป็นตะเบิงครับเพราะว่าสวนสะอาดแห้งแล้วก็มีบ่อป่า2บ่อนะครับแล้วก็ต้นม่วง
สามบ่อผมบ่ตั้งแต่บ่
โอ้สามเพิ่นบ่โอ้ครับ ต้นม่วงต้นกล้วยเพิ่น
บ่ตั้งแต่ปลาหลายแห้ง
นี่ครับหน่อยนาเพิ่น นี่หน่อยนาเพิ่นก็เก็บไปหลายเลยได้นี่ ได้กินหลายซ้ำล่ะ กล้วยก็ดีครับนี่ปลูกไว้ใน ขั้นของ ข้างบนสวน
เขางาอันนี้ตั้งแต่เด้อ
ทางนี้นะคะ
นี่ตั้งแต่นี่มันตั้งแต่นี่
นี่ทั้งใต้เพื่อน
หน่วยใหญ่
นั่นหน่วยใหญ่นะ นั่นเห็นบ่นั่นนี่เออนั่นละนั่นละเออ
เออเก็บมาโลด
โอ้โห
โอ้งานอยู่
เบิ่งที่จะอันเจ้าของสวนเพิ่นเก็บคนเดียวในเป็นโลแล้วครับนี่ โอ้
ไอ้ก็เดินมาตกลงมาขนาด
เก็บโลดเก็บโลดด้วยอันนี้
งัวมีจักตัวไอ้
งัวผมบ่18ตัว
โอ้โห เห็ดฟาร์มงัวน้ำผอมดีอยู่มีที่ปลูกหญ้าเนาะมีแหล่งอาหารอย่างดีเลย
บ่ อึดหญ้านะบ่เคยอึดจัก้เทื่อ
โอ นี่ครับนี่เพิ่นก็มีหม่องปลูกหญ้านี่ ปลูกทั้งหญ้าปลูกทั้งอาหารคนอาหารสัตว์ครับนี่ แน่นอนดีครับป้าเพิ่นก็เป็นป้าร่วมอาหารเพิ่นวานให้เพิ่นก็โอ้พอสมควรแล้วครับมันบุรีเพิ่นว่าพุ่น ต้นมันบุรีครับ โอ้สุดยอดเลยครับ
เนี่ยต้นนี้
ฮะ
ที่ดกค่ะ
รถอีหยัง
ต้นเดียวเลยแต่ว่าดกคัก
งานนี้ต้นหล่มมาหน่อย
ต้นเดียว
ต้นทั้งพุ่นเก็บว่าล่มเลย
ครับ
มันดกแห้งกันเหลือ
ครับ ดี มีแต่หน่วยเหลื่อมๆพอกินครับ
กำลังพอดีดี
ธรรมชาติสัมปลอดสาร
แม่น
นะครับ บ่ได้เจือปนเลยครับนี่ของธรรมชาติเลยครับนี่
บ่ได้มีอิหยัง แสงแค่น้อยเดียว
สุดยอดสุดยอด
มันเกิดตามธรรมชาติเลยเป็นบ่คะเนี่ย
ครับบ่ได้มีการอิหยัง บ่ได้กระตุ้นอิหยังบ่ได้อิหยังแบบธรรมชาติเลย
มัน
แม่น ไอ้เจ้าหัวโดกคักจริงโดก
ดกนอดกอีดี
โดกดีเลย
ดกจะว่างากอันนี้อ่อนเบิด เบิ่งสิครับอุ้ยดกอีดีเบิ่งอู้
ก็ยังว่าทางนี้งามันพังลงหมดแล้ว
มันหนักมันหนักมันดกแห้งนะ
มันหนักแห้งมันหนักแห้ง
โอ้โห
โอ้แต่งานั่นก็โอ้แม่นอยู่สองหน่วยเนี่ย
เออ
โอ้ครับมักซิดา
เออ อันนี้ต้นเดียวเนาะ
ฝรั่งฝรั่ง
ต้นเดียวก็คุ้มค่ะ
กลุ่มแห้งไผว่าปลูกซิดาบดกมาเบิ่งนะครับนี่
ใช่ตาย
สุดยอดเลย
อันนี้มื้อนั้นเรียกว่าเก็บไปฝากเทศเอาไปเทศบาล อันนี้สองคู่สีนี่นะ
ปูย
โอ้ย
ต้นเดียวนี่บ่ต้นนี้นี่บ่
ต้นนี้ดิ
อันดีครับระบบน้ำมันก็ดีเลยครับนี่สปริงเกอร์ไว้เบิดเลยครับนี่ ปลูกหญ้าเพิ่นนี่ครับโอ้ สะอาดสะอ้านครับสวนเพิ่นมีหอเต้าทานแบบวิถีพอเพียงเพิ่นก็ยังใส่วิถีพอเพียงของเพิ่นเนี่ยครับ เบิ่งที่เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นนี่ โอ้สุดยอดนะครับ
บ่ต้องปลูกยากบ่ต้องรดน้ำหลาย
นี่ เพิ่นเฮ็ดมีหลายโมเมนต์ของเพิ่นดีๆเพราะว่า เนาะทั้งเฮ็ดงานประจำทั้งเฮ็ดงานเสริมทั้งจ็อบทั้งเลี้ยงงัวอู้ ทั้งปลูกของนะครับปลูกเกษตรนี่แหละปลูกพืชปลูกผักนี่ทั้งเลี้ยงปลา ถือว่า เป็นฐานนะครับนี่คือฐานเพิ่นเลยฐานคือ การทำงานของเพิ่นเนาะเวลาเพิ่นออกมาจากงานประจำของเพิ่นก็มาพักผ่อนในสวนนี่แหละก็หางัวตัดหญ้าให้งัวเพิ่นพร้อมโอ้ปูนคือทางรถนะครับพุ่น ทาง2076ไปโพสี ส้มปล่อยน้อยนะครับพุ่นไปรัตนบุรีครับเส้นนี้หน้าเพิ่นติดทางนี้แหละครับที่ผมเข้ามาทางหัวหน้าเพิ่นได้นี่ นะครับ สุดยอดสุดยอดรถกับเขาถึงเพิ่นว่าเขาได้ของรถบัสเพิ่นว่า
ทุเรียนกำลังปลูกสิลองมือ
อยู่หน้าบ้านต้นนึงเนาะ
อยู่หน้าบ้านสองต้น
โอ้สองต้นบ่โอ้
ต้องฝุ่นกับแม่นคือกัน
ทุเรียน
ทุเรียน
ลองเบิ่ง
ฝุ่นร่อง
ก็ตัวนี้มัน
โอ้มันขึ้นอยู่ตัวนั้น
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้
ทั้งฝุ่นสานี่ใหญ่กันได้สาแต่ฝุ่นใหญ่
ซ้ำนี่บ่
ใหญ่กว่านี้
โอ้ใหญ่กว่านี้อีกสามบ่อนะครับนี่
ตัวนี้สมบูรณ์
สุดยอดนะครับนี่
ต้นป้าธรรมชาติ
โอ้
ตัวนี้พอ
นี่เพิ่นก็เอาพื้นที่มาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดสวนเพิ่นหลายหลายไร่อยู่นี่
เอาตัวนี้พอ
แต่เฉพาะในส่วนของไร่นี่ก็ประมาณ 7-8 ไร่แล้วนี่
ครับประมาณนั้น
เนาะเบิ่งโดยสายตานี่ 7-8 ไร่ทางเขาเพิ่นก็ดีเด้ สุดยอดหัวเพิ่นก็ขอบชิดรั้วรอบขอบชิดก็ดีเบิดเลยระบบเพิ่น ถือว่าดีเนาะถ้าอยู่สวนนี่
แม่นอยู่ ไปแต่ออกมาอยู่สวนแล้ว
เบิ่ง ไปต่อบ่แล้วเพิ่นบ่ทันเกษียณอยู่
แต่ว่าจะมาอยู่
แต่อันนี้หมูอันนี้ ป้านี่เวลาเอาขึ้นนี่โอ้ยอยู่ตรงนี้เลย
ครับเฮือนใหญ่ก็อยู่สองเท่าบ่
อยู่กับผมครับอันนี้ก็แม่บ้าน
โอ้ครับนี่ก็คือเฮือนฟาร์มงัวเพิ่นเนาะ ลูกเพิ่นมาอยู่นะครับเพิ่นระบบแทงน้ำแทงหยังเพิ่นดีเบิดเลยทางน้ำเพิ่นวางระบบไว้ด้นเนาะถือว่าเป็นเฒ่าแก่ใหญ่พอสมควรอยู่ครับ
หากินงอมแงม
เออถือว่าสุดยอดของเพิ่นอยู่ครับนี่วิถีชีวิตเพิ่นวางระบบไว้ป่ายังอู้คุ้นเคยแห้ง
ปลาแล้ว
มันแล่นแบบสวดๆเลยครับนี่เบิ่ง อู้แน่นอนดีๆครับ
หลายจน
หลายหนุนป้าทับทิมเพิ่นก็มีบ่กินหรือยาครับนี่มาบ้านนี่
อือฮึ
โอ้แน่นอนครับ สุดยอดนะครับที่ทางเพิ่นสะดวกสบายครับกว้างขวางเนาะ
บ่อึดที่หนึ่ง
แต่มีบุญเก่าเอิ้นว่าคนมีบุญเก่า
วิธี
อันนี้
เฮ็ดกินเนาะ
พี่น้องอยาก อันนี้มากก็ดีที่บักอันนี้บักเน่าอย่าง
โอ้บางนาวก็หลายครับนี่ว่าบุญเก่าก็บ่แม่นเด้อาศัยความเพียรของเจ้าของนำความขยันหมั่นเพียรบ่แม่นแต่ว่าบุญเก่าเด้อครับ ที่มีไว้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็มาพัฒนานะครับพัฒนาจนว่าได้เป็นสวนใหญ่เลยนะครับ มีกิจการมี งัวนะครับนี่เห็นบ่18โตนะครับนี่ โอ้
เน่าหลายเลย
ครับ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว เอาไว้ให้ผู้ใหม่เนี่ย ไอ้ นี่ครับเพื่อนเพิ่น ตอนนั้นสร้างในจักปีแล้วครับนี่เพื่อนหลังนี่
อู้ดิ 5 6 7 ปีแล้ว
บ่ตกเท่าใดงบตอนนั้นหรือว่าเฮ็ดเองเจ้าของบ่
เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
เฮ็ดเองเจ้าของนี่
หมูอันนี้หมู อันนี้เฮ็ด เพิ่นเอามาซอยเนี่ย
บ่โอ้ประมาณเท่าใดงบตอนนั้นเฮ็ด
ประมาณ 3-4 แสนนี่ละ
ประวุ้นดุนนั่นได้เดี๋ยวนี้ก็ว่าผมมาแปะลานพุ่นแล้ว บ้านใหม่อย่างงามเลยครับแล้วก็มีฝามีหยัง
หมูลูกเพิ่น
อืม
นี่ลูกสะใภ้
บ่โอ้สมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบครับสวัสดีครับ ครับผมครับผมมาชมสวน วันนี้ก็
มาหาผม
อยู่ตาย
ไปขอบคุณเจ้าของบ้านที่บ้านนี้ได้ครบทุกอย่างเนาะ ได้เพิ่นก็เก็บของมาให้เนาะจากบ้านเพิ่นได้สิมาพามาเบิ่งสวนแล้วก็ได้เห็นของได้เห็นเฮือนเพิ่นนำแล้วก็ได้เห็นอาชีพหลายๆอาชีพแล้วก็ความขยันหมั่นเพียรของเพิ่นนี่เป็นอีกจุดเริ่มต้นหนึงเนาะคันเดินการเกษตรก็ต้องเดินไว้แต่ล่วงหน้าเนาะ
ครับ
ไว้10 20 ปีจนลงโตแล้วซุมื้อก็
เพื่อลูกหลานสิได้กินได้อยากตอน
ซุมื้อก็ถือว่ากินปันผลกินดอกมาแล้วซุมื้อได้กินผลเบิดแล้วครับผมขอบคุณไอ้ป่องหลายๆครับผมครับผมขอบคุณครับไอ้ส้มสวนนะครับผมให้บักฝรั่งไปกินนำ
ครับครับ ครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
พลังมันหน่วยบ่ใหญ่บ่แต่มันก็ไปกิน